สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา Canada 阿拉สกาฮาวายเจ้าสมาชิก Good Idea TV ที่เคารพฮักทุกท่าน วันนี้แก้มหอมมีข่าวมาฝากบอกเพิ่มเติม จากที่ Good Idea เชียงใหม่เจ้า ก็วันนี้เราได้ มีการทำบุญปล่อยปลาตะเพียน 5,000 ตัวนะเจ้าในบ่อน้ำรอบศาลาพระแก้วของเรานะเจ้าก็ได้รับ ความกรุณาจากท่านเกษตรจังหวัดเจ้าท่านอ้วนสมพลแสนคำแล้วก็ประมงจังหวัดที่กรุณาเอาปลาตะเพียนทั้งหมด 5,000 ตัว มาปล่อยในบ่อน้ำ Arokaya ของพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็มาฝากข่าวบุญข่าวกุศลบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องในอเมริกา Canada เจ้า นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมนะเจ้าเกี่ยวกับ ยาสีเขี้ยว ยาสีฟันชาววังอันนี้ ก็ หลายๆท่านใช้อยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับความนิยม มากๆเลย เพราะว่าคนที่เอาไปใส่เนี่ยเปิ้นใส่เทื่อทำอิฐปุ๊บเปิ้นรู้เรื่องเลย วันนี้กำหอมจะมา บอกอีกหนึ่งวิธีนะเจ้าในการใช้ สำหรับ การฆ่าเชื้อโรคบนลิ้น อันนี้เมื่อก่อนนี่ก็จะใช้การแปรงนะเจ้า แต่คราวนี้เนี่ยแก้มหอมมาพบอีกหนึ่งวิธีก็คือว่า ลิ้นเราเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มนะเจ้าลองแลบลิ้นเบิงพอแล้วปกติเนี่ยสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยคนที่ลิ้นเนี่ยคือการตรวจสุขภาพทำอย่างคือการตรวจจากลิ้นนะเจ้า เป็นศาสตร์ของประเทศจีนนะเป็นศาสตร์ของตำรับเมืองจีนเพิ่นเวลาตรวจสุขภาพเพิ่มเติมลิ้นเนี่ยจะบ่งบอกอะไรอย่างหลายๆอย่างนะเจ้าฉะนั้น สิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะบนลิ้น หลังเนี้ยถ้าลิ้นไข่เป็นฝ้าสีขาวนี่อันตรายมากนะเจ้าฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่มีเชื้อแบคทีเรียนอกจากเรื่องของกลิ่นปากนะเจ้ากลิ่นตกค้างอะไรอย่างเนี้ยมันก็ยังมีเกี่ยวกับพวกเชื้อแบคทีเรียที่มันจากลิ้นเนี่ยเขากลืนเข้าไปในร่างกายก็มาจากลิ้นนอกจากตามเขี้ยวซอกเขี้ยวซอกอะไรอย่างเนี้ย คราวนี้แก้มหอมมีวิธีอีกหนึ่งวิธีเพิ่งจะค้นพบเหมือนกันนะเจ้าปกติเนี่ยตัวแก้มหอมเองเนี่ยจะแปรงลิ้น นะเจ้าเอาแปรงสีฟันเนี่ยแปรงลิ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยาสีเขี้ยวชาววังตัวเนี้ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถเอามือเนี่ยเจ้า ปาดครีมแล้วเอาทาบนลิ้นเลยแล้วเอามือถูไม่ต้องเอาเล็บขูดนะเจ้าเอามือถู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 ลิ้นเนี่ย มันสะอาดมากเลยอะเจ้า ลองดูใครที่มียาสีเขี้ยวนะเจ้ายาสีฟันชาววังอันนี้เนี่ยอยู่ที่เฮือนให้ลองทำดูทุกท่านเลยเพราะว่า ลิ้นนี่ตัวเป็นตัวที่มีเชื้อโรคหลายที่สุดเลยนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าปุ่มรับรสต่อมอย่างต่างๆเนี่ย เม็ดบนลิ้นเนี่ยแล้วก็จะสกปรกเนี่ยทำให้ นอกจากปากมีกลิ่นนะเจ้าปาก มีกลิ่นอับกลิ่นปากรุนแรงเหงือกเขี้ยวอักเสบเนี่ย ส่วนหนึ่งนี่ ส่วนหนึ่งเยอะๆเลย <laughs> หลายๆเลยก็มาจากลิ้นเหมือนกันก็เลยมาอีกหนึ่งข่าวฝากบอกเป็นข่าวดีทางด้านสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องที่ ใช้ยาสีเขี้ยว สูตรชาววังอันนี้นะเจ้าอย่าลืมนะอย่าลืมเพราะว่าทุกเฮือนเนี่ยมีอยู่แล้ว เอา นิ้วมือเนี่ยเจ้า ถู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 แล้วก็ถูถูถูลิ้นถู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 นะเจ้าถูถูแล้วก็บ้วนออกดีมากๆเลยเจ้า แล้วก็วันนี้จะมีเรื่อง น้ำผึ้ง วันนี้เนี่ยแก้มหอมก็ได้ติดต่อทาง กรมส่งเสริมการเกษตรนะเจ้ากระทรวงการเกษตรก็ได้น้ำผึ้งมาเพิ่มสำหรับที่จะทำยา จะได้ปรุงยาเพิ่มแล้วล่ะเพราะว่าได้น้ำผึ้งอย่างที่บอกนะเจ้าก็มี ถ้าเป็นจะเอี้ยเปิ้นฮ้องว่าเป็นน้ำผึ้งป่าเห็นก็เจ้า <laughs> อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่ามันจะข้นกว่าเนี่ยเจ้า มันจะข้นกว่า น้ำผึ้งเลี้ยง นะเจ้าอันนี้เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงลำไย ก็ใช้ทำยาได้ทั้งคู่อะเจ้าแต่ปัญหาของเมืองไทยตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อไปเรื่อยไปเตื่อยเนี่ยเราจะได้น้ำผึ้งปลอมซึ่งเยอะมากๆแล้วเป็นข่าวใหญ่เลย ไว้เดี๋ยวจะเอาคลิปให้เบิ่งน้ำผึ้งปลอมที่เปิ้นขายกันทั่วไปนะเจ้าฉะนั้นเนี่ย ต้องระมัดระวังดีๆใครมีญาติอยู่เมืองไทยเมืองลาวเนี่ยต้องบอกหาเวลาจะซื้อน้ำผึ้งซื้ออย่างเนี้ยต้อง ตรวจสอบดูดีๆคนขายเนี่ยเปิ้นเอา <laughs> ของแท้ของปลอมมาขายเขาตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดังมากนะเจ้าในประเทศไทย ก็เลย ตอนนี้กำหอมก็มาช่วยงานของท่านเสยอดนะเจ้าพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตยก็มาอยู่ในส่วนของกระทรวงเกษตรก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของสมุนไพรพืชผักอะไรอย่างต่างๆที่มันปลอดสาร แล้วก็แก้มหอมจะได้ทำยานะเจ้าจากสมุนไพรที่เพาะปลูก โดยที่บ่มีสารเคมีก็อย่างที่บอกไงเขาก็เลยมีปุ๋ยน้ำแผ่นดินทองนะเจ้าเป็นสูตรพิเศษที่บ่มีสารเคมีเลยพ่อแม่พี่น้องที่เจ็บป่วยหลายๆคนที่บอกนะว่ากินผักกินไม้กินอย่างแท้ดูแลรักษาสุขภาพแต่ที่ไหนได้ไปได้สารเคมีนั่นน่ะ จากพวกผักพวกไม้ก็จะมีการวิจัยจะมีการประชุมนะเจ้าแล้วก็ให้ พี่น้องเกษตรกรในเมืองไทยเขาเนี่ยได้เพาะปลูก พืชผักสมุนไพรที่แก้มหอมตัวแก้มหอมเองเนี่ยจะเอามาเฮ็ดยาเนี่ยโดยที่บ่มีสารเคมีแน่เขาก็จะได้สมุนไพรที่ มีความปลอดภัยสูงขึ้นอีกจากอันเก่าที่เราคัดกรองคัดอะไรอย่างแล้วนะเจ้าแต่คนเนี้ยเขาจะได้เป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นออร์แกนิกเลยก็คือว่ามันมีสารเคมีเลย ก็เป็นข่าวดีนะเจ้าที่อยากจะมาบอกให้กับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ในส่วนของน้ำผึ้ง ท่านใดที่มีญาติอยู่เมืองไทยอยากได้น้ำผึ้งแท้ๆนะเจ้ามั่นใจแน่นอนสามารถออเดอร์ได้นะเจ้าออเดอร์มาที่เมืองไทยเนี่ยแต่พี่น้องทางอเมริกา Canada ต้องขออภัยนะเจ้ามันหนักอีหลีแท้เลย มันค่าน้ำผึ้งนะมันจะถูกกว่าค่าฝากไปนะเจ้าค่าฝาก$50ค่าน้ำผึ้ง เนี่ยมัน บ่ฮอดนั่นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองหาวิธีเบิ่งถ้าท่านไหนอยากได้น้ำผึ้งแท้ๆนะเจ้าเห็นบ่สองสี อันนี้น้ำผึ้งป่า นะเจ้าหายากมากอันนี้มาจากอมก๋อยมาจากฮอดนะเจ้าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเปิ้นแปลงจริงนี่ อันเนี้ยเปิ้นเอามาน้ำผึ้งมาแปลงอันเนี้ย พี่น้องหมูเคยเห็นบ่ เนี่ยจะมาแปลงน้ำอ้อยจะอี้เลยเนี่ยห่อใบตองแบบนี้ หากินมาได้แล้วเจ้านี่ต้องเอามาจากป่าจากเขาแท้ๆไอ้อ๋องชอบบ่ เจ้า
ลำลำ
เจ้า อันเนี้ย
ลำลำแต่
เอามาแปลงแบบนี้เนี่ยอยากจะฝากไปให้พ่อแม่พี่น้องที่อเมริกา Canada ได้กินขนาดเลยนะเจ้า <laughs> อันนี้ก็เป็นของธรรมชาติของป่าของอะไรอย่างเนี่ยเจ้าที่ ต้องมาอยู่ที่ทางบ้านเฮาเนี่ยถึงจะได้กินเนาะ ก็ แล้วก็ <laughs> ในส่วนของยาเนี่ยเด็กก็หมอก็จะปรุงยาสำหรับท่านที่รอกระชายดำเขาไกลลาดเนี่ยนะเจ้าเดียว แถม <laughs> สักพักหนึ่งนะ <laughs> กำลังปรุงใหม่อยู่เพราะว่าก็ได้สมุนไพรได้อย่างมาใหม่ที่ปลอดสารที่แก้มหอมกลับมาแล้วคือทางเกษตรกรเนี่ยเปิ้นปลูกใหม่ ที่ผ่านมาเนี่ยแก้มหอม บางทีเนี่ยนะเจ้าก็ใช้ความเชื่อใจไงเวลาเปิ้นเอาสมุนไพรมาส่งเนี่ย ก็ไปบังคับ การ <laughs> แบบว่าการเพาะปลูกอย่างเปิ้นแท้ๆบ่ได้นะเจ้า นั่นน่ะ ก็เลยว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
ต้อง พอมามกรากุมภามีนาตอนเนี้ย3 เดือนแล้วนะเจ้าที่แก้มหอมสามารถจะบอกให้ทาง ผู้ที่เพาะปลูกสมุนไพรที่แก้มหอมมาปรุงเป็นยาเนี่ย เปิ้นผลผลิตเปิ้นออกแล้วไงเปิ้นเพาะปลูกอย่างแล้วได้ผลผลิตมาก็สบายใจเลยเขาไปตรวจสอบตรวจแปลงอะไรอย่างต่างๆนะเจ้า และยิ่งได้ทาง ท่านเกษตรจังหวัดนะเจ้าท่านอ้วนเนี่ยท่านได้ช่วยบอกให้ทางเกษตรกรพี่น้องเนี่ย ได้ปลูกสมุนไพรแล้วก็มามีสารซึ่งเกษตรกรก็สุขภาพดีขึ้นเลยเพราะว่าบ่ต้องไปใช้ปุ๋ยเคมีไงเจ้าปกตินี่เกษตรกรที่นี่นะไปจิ้มเลือดกันเนี่ยทางสสสเนี่ยเปิ้นจะไปตรวจเลือดตรวจอย่างเนี้ยจะเจอสารเคมีในเกษตรกรตลอดเลยเกษตรกรถึงได้ป่วยป่วยแล้วป่วยอีกป่วยอีกป่วยแล้ว นั่นน่ะก็เพราะว่าอยู่กับสารเคมีตลอดนะเจ้า ฉะนั้น ก็ช่วงนี้เดียวแก้มหอมเริ่มได้สมุนไพรเกือบครบละ พอได้ครบแล้วก็จะปรุงยาสูตรใหม่ คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นกลุ่มของออร์แกนิก คือว่า มันตั้งแต่เพาะปลูกโดยที่ บ่มีสารเคมีตกค้างเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ฮู้อยู่คำว่าพืชผักหมากไม้เนี่ยใช่ กินพืชกินผักกินหมากกินไม้มันดีจริง แต่ปัญหาคือสารเคมีตกค้างในพืชผักหมากไม้หมู่นั้นมันหลายหลายขนาด บอกว่าบ่ฮื้อกินพวก แป้งบ่ฮื้อกินพวก สิ้นมันบอกบ่ฮื้อกินเนื้อสัตว์สิ้นงัวสิ้นควาย ก็ย้ายมากินพวกพืชผักสมุนไพรแต่ปัญหาก็คืออย่างเก่า ก็หนีบ่พ้นอีกเหมือนกันหนีพวกกลุ่มฮอร์โมน ในหมูในไก่ มันก็เจ้าแต่ว่าพอมากินพวกหมากไม้กิน ผักกินสมุนไพรถ้าเฮาบ่คัดเลือกจริงๆ พวกหมากไม้โดยเฉพาะผักสดน่ะไปกินผักต้มก็เอนไซม์หายอีกเฮาก็ต้องกินผักสดเพื่อจะได้เอนไซม์นะเจ้าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายหรือว่าได้วิตามินเกลือแร่ที่ดีแต่บัดได้แค่วิตามินเกลือแร่ปรากฏว่าได้ทั้งสารเคมีที่ตกค้างในพืชผัก ถ้าไปเบิ่งที่อเมริกาก็จะเห็นว่ามันฉีดนี่มันใช้รถคันใหญ่ๆเลยฉีดนะเจ้าจนพี่น้องเขาโดยเฉพาะพี่น้องชาวม้งนะเจ้าพี่น้องชนเผ่า ที่เป็นสมาชิกกู๊ดไอเดียหลายๆท่านเลย ก็เจ็บป่วยกันก็เพราะเนี่ยเจ้าก็เพราะว่าปลูกพืชปลูกผักแล้วก็อยู่กับสารเคมีนั่นน่ะ ก็วันนี้ สมุนไพรของ Golden Herb Thailand นะเจ้าเขาพัฒนาขึ้นแล้วเขาควบคุมตั้งแต่การปลูกได้แล้ว ว่าสามารถเพาะปลูกโดยบ่มีสารเคมีคนปลูกก็บ่ป่วยคนกินก็ยิ่งได้ยาดีๆขึ้นนะเจ้าก็เป็นข่าวดีๆ
ปลูกเองทำเองขายเอง
<laughs> ก็เลยเป็นข่าวดีที่มาฝากบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่มเติมนะเจ้านะวันนี้ก็ วันที่25มีนาคมเนาะ ก็จะมี ยาดีๆหรือว่าสมุนไพรดีๆอย่างเพิ่มเติมจะทยอยแจ้งไปนะเจ้า ก็ฟันนี้ไอ้หยองมีอย่างฝากหรือเปล่าถึงพ่อแม่พี่น้องทางอเมริกา Canada
คิดฮอดหลายเด้อ
<laughs> เจ้า
อร่อยอร่อย
เจ้าแล้วก็ฝากนะเจ้าเรื่องน้ำผึ้งนี่ถ้าอยู่เมืองไทยเมืองลาวคือแจ้งมาเลยเพราะว่าขนส่งง่าย แน่ใจมั่นใจเลยแก้มหอมนี่เป็นตาย่านที่สุดคือซื้อน้ำผึ้งตอนนี้ซื้อน้ำผึ้งเมืองไทยนี่ถ้าบ่ได้ไปถึงแหล่งจริงๆนี่บ่กล้าซื้อเลยเดี๋ยวจะให้น้องเปิ้นแทรกคลิปให้เบิ่งไอ้น้ำผึ้งปลอมนะเจ้าก็วันนี้นะเจ้าขอบอกขอบใจหลายๆทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะเจ้าทีมงาน Good Idea TV ทั้งใน อเมริกาแล้วก็ที่ทางเชียงใหม่นะเจ้าอย่างใดก็ฝากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพแล้วก็ ในส่วนธรรมสถานแห่งนี้ก็กำลังก่อสร้างต่อนะเจ้าก็มีข่าวอย่างจะแจ้งไปเป็นระยะระยะนะเจ้าวันนี้แก้มหอมและเป้าอ๋องนะเจ้าขอลาไปก่อนนะเจ้าสบายดีเจ้า
ค่ะสำหรับวิธีการแรกนะคะ เราจะทำการทดสอบโดยการหยดน้ำผึ้งลงบนกระดาษทิชชู่ค่ะ โดยเราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ คือน้ำผึ้งแท้จะไม่มีการซึมลงในกระดาษทิชชู่ ส่วนน้ำผึ้งปลอมจะซึมลงในกระดาษทิชชู่ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่2นะคะทำได้โดยการหยดน้ำผึ้งลงในแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ค่ะ โดยเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ หยดน้ำผึ้งจะ ตกลงสู่ก้นแก้วค่ะ ค่ะ ส่วนน้ำผึ้งปลอมนะคะ จะมีการผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับ น้ำค่ะ ค่ะ วิธีที่3นะคะ เราจะหยดน้ำผึ้งลงบนช้อนค่ะ จากนั้นใช้ไม้ขีดไฟนะคะ จุ่มลงบนน้ำผึ้งนะคะ รอสักพักค่ะ จากนั้นนะคะนำไม้ขีดไฟนะคะ มาทำการจุดไฟดูค่ะ ค่ะ โดยเราจะสังเกตได้ว่านะคะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้ไม้ขีดไฟจะติดไฟค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งปลอมนะคะ ไม้ขีดไฟจะไม่ติดไฟค่ะ